สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านพบกับเบกกี้นิวสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับจะมี2หัวข้อข่าวที่ตัวผมเองจะนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกัน ไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับตำนานหงส์แดงลิเวอร์พูลแนะติเลอมองย้ายซบลิเวอร์พูล ดาวเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับคาดว่าจะสวมเสื้อสีแดงของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า โดยเลสเตอร์ซิตี้หวังว่ายูริติเลอมองจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรท่ามกลางการคาดเดาอนาคตของเขากับทีม ลิเวอร์พูลกำลังได้รับคำแนะนำให้เซ็นสัญญากับยูริติเลอมันสตาร์ชาวเบลเยียมของเลสเตอร์ซิตี้ที่เป็นนักเตะตัวหลักของทีมและพร้อมจะลงเล่นในช่วงต้นฤดูกาล นั่นคือคำกล่าวอ้างของพอล สจวตอดีตดาวเตะของถิ่นแอนฟิลด์ที่กล่าวถึงเกี่ยวกับนักเตะจิ้งจอกสยามที่กำลังจะกลับบ้านหลัง จบศึกยูโร 2020 ภายหลังจากที่เบลเยียมแพ้อิตาลีในรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ติเลอมันยิงได้ 11 ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วรวมถึงประตูชัยอันน่าทึ่งของเขากับเชลซีในเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศ มีข่าวเชื่อมโยงกับหงส์แดงของเยนคอปอย่างมาก นายใหญ่ชาวเยอรมันกำลังมองหาใครสักคนมาแทนที่จินนี่ไวนาดุมซึ่งเพิ่งย้ายออกจากทีมไปเล่นให้กับเปแอสเชด้วยสัญญาฟรีเอเย่นต์ เห็นได้ชัดว่าสจวตเป็นแฟนตัวยงของติเลอมันและเชื่อว่ามีโอกาสทุกอย่างที่เขาจะลงเอยที่ลิเวอร์พูล ผมคิดว่าเขามีคุณภาพเขาบอกกับสื่อดิสอิทฟุตบอล ผมรู้ว่ามูลค่าของเขาเพิ่มขึ้นตั้งแต่ยิงประตูนัดชิงถ้วย FA ครับแต่ผมคิดว่าเขามีคุณภาพตลอดทั้งฤดูกาล และผมเห็นว่าเขาควรอยู่ที่ลิเวอร์พูลก่อนฤดูกาลหน้าจะเริ่มขึ้น แต่เป็นเรื่องของเลสเตอร์พวกเขาสามารถตั้งราคาของนักเตะให้สูงขึ้นได้จริงๆเพราะพวกเขาไม่ต้องการขายดาวเตะรายนี้ แต่ถ้านักเตะต้องการไปสโมสรเดียวที่ผมเห็นว่าเขาจะไปคือลิเวอร์พูล และผมอยากเห็นเขาในชุดสีเสื้อแดงในฤดูกาลหน้า มีรายงานว่าปัจจุบันติเลอมันมีมูลค่าประมาณ 70 ล้านปอนด์ และเสื้อจากเบลเยียมอย่างวอลฟูดรายงานในเดือนเมษายนว่า หากอดีตดาวดังของแอนเดอร์เลชลงนามในข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์ซิตี้มูลค่าของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น 80 ล้านปอนด์ นั่นคือจำนวนเงินที่เลสเตอร์ซิตี้ขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2019 ก่อนหน้านั้นริยาดมาเลสย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ และเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเบนชิเวลก็เซ็นสัญญาย้ายไปเล่นให้กับเชลซีด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นข่าวแรกครับเกี่ยวกับอดีตดาวดังของลิเวอร์พูลได้ออกมาแนะให้ติเลอมันย้ายไปร่วมทีมหงส์แดงในซีซั่นหน้าครับ ขอเดี๋ยวไปต่อกันที่ข่าวที่2เลยครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ ดาวเตะของทีมเราอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือมาร์ค อัลไบรตัน เบิร์นลีย์ครับสนใจมาร์ค อัลไบรตันปีกขวาเลสเตอร์ซิตี้ เบิร์นลีย์คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกเสนอราคาที่น่าตกใจสำหรับดาวเตะทีมจิ้งจอก เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกวัย 31 ปีเหลือสัญญาอีก1ปีกับทีมจากถิ่น King Power Stadium มีรายงานว่ามาร์ค อัลไบรตันปีกตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้เป็นที่ต้องการของเบิร์นลีย์คู่ปรับในพรีเมียร์ลีก ชอนไดผู้จัดการทีมของเดอะสคาร์เลตอ้างว่าเป็นแฟนตัวยงของดาวเตะจิ้งจอกวัย 31 ปี ที่มีบทบาทสำคัญในสโมสร โดยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในปี 2016 และเป็นแกนหลักของทีมเบรนแดน ร็อดเจอร์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่เขาไม่ได้เป็นผู้เล่นตัวจริงเสมอไปเดอะซันอ้างว่าชอนไดกำลังยื่นข้อเสนอที่น่าตกใจ เพื่อเซ็นสัญญากับอดีตปีกแอสตันวิลล่าซึ่งเหลือเวลาอีกเพียง 12 เดือนในสัญญาปัจจุบันของเขาที่ King Power Stadium รายงานโดยอารันนิกสันผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมอ้างว่าชอนไดเชื่อว่าเขาสามารถหันเหความสนใจผู้เล่นให้ไปที่เทิร์ฟมัวหลังจากล้มเหลวในการโน้มน้าวให้แอชลีย์ยังเข้าร่วมสโมสร อดีตปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานเลือกที่จะย้ายกลับไปที่สโมสรเก่าของเขาอย่างแอสตันวิลล่าแทน มาร์ค อัลไบรตันจะเป็นผู้เล่นประเภทเดียวกันตามรายงานกล่าวและมาพร้อมกับประสบการณ์ที่มากพอตามที่ชอนไดชื่นชม นอกจากนี้ยังอ้างว่าดาวเตะรายนี้ซึ่งเล่นเกมลีก 201 เกมให้กับเลสเตอร์ก็จะมีราคาไม่สูงนักและเป็นตัวเลือกให้กับเดอะคาร์เรตลงเล่นปีกได้ทั้งสองข้าง และขณะเดียวกันเดอะเมลก้าวไปอีกขั้นโดยอ้างว่าผู้เล่นกำลังเจรจากับเบิร์นลีย์ ผู้เล่นที่เกิดในแทมเวิร์ธอยู่ที่เลสเตอร์มาแล้ว 7 ปีทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่รับใช้ทีมมายาวนานที่สุดในทีมปัจจุบัน แต่โรเจอร์ไม่ได้ต้องการขายอัลไบรตันออกจากสโมสรผู้จัดการทีมยอมรับว่าเขาชื่นชอบการช่วยทีมของผู้เล่นรายนี้เขายกย่องว่าเป็นแบบอย่างให้กับนักเตะรุ่นเยาว์ของเขา อัลไบรตันเริ่มต้นในปีสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันของเขาในฤดูร้อนแต่นายใหญ่ของเขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียดาวเตะวัย 31 ปีซึ่งเขานับว่าเป็นนักเตะที่มีมูลค่าของทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างสำหรับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่กับวิธีการเตรียมตัวสำหรับการฝึกซ้อมและแข่งขัน ความสม่ำเสมอของอัลไบรตันช่วยให้เขากลายเป็นขวัญใจแฟนๆตลอด7ฤดูกาลที่สโมสรและเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นเพียง2คนพร้อมด้วยผู้รักษาประตูอย่างแดนนี่วอร์ดที่มีชื่ออยู่ในทีมของเขาแข่งขันทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเลสเตอร์ได้ต่อสัญญาแดนนี่วอร์ดเคเรชิเอเฮนาโชและจอห์นนี่อีแวนไว้ด้วยเงื่อนไขสัญญาใหม่โดยสัญญาก่อนหน้าของทั้ง3คนจะหมดอายุก่อนหน้านี้ในปี 2022 เมื่อข้อตกลงของอัลไบรตันหมดลงผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับมาร์ค โรเจอร์กล่าวเกี่ยวกับผู้เล่นในเดือนพฤษภาคม เขาเชื่อฟังผมมากในเกมเขาเตรียมตัวอย่างไม่มีที่ติเขาร่าเริงและเร็วเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมสิ่งที่เห็นในเกมนั่นคือวิธีเขาฝึกซ้อมมันน่าเหลือเชื่อเขามีสมาธิที่ดีเขาเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับดาวรุ่งของเราในการเตรียมตัวสำหรับการขึ้นมาเล่นลีกสูงสุด นี่ก็เป็นคำกล่าวของเบรนแดน โรเจอร์ครับที่พูดถึงมาร์ค อัลไบรตันและทีมของชอนไดอย่างเบิร์นลีย์ที่ให้ความสนใจกับดาวเตะรายนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าดีลทั้งสองดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินจิกี้ด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยการอัปเดตข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้สวัสดีครับ